แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้นเสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้านไวป์ออนเท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob นี่คือเกมรวมแตงโมนะฮะ เกมรวมผลไม้จนกลายเป็นแตงโม แต่เกมนี้เขาบอกว่าอย่ารวมแตงโม แถมมีมากกว่าแตงโมอีก2อันคืออะไรก็ไม่รู้ รวมผลไม้ที่เหมือนกัน ให้อยู่ด้วยกัน โอ้กลายเป็นอันนี้แล้ว โอ้ใกล้แล้วนี่ทำไมมันง่ายจัง ส้มกับส้มเป็นแอปเปิลแล้วก็แอปเปิลโดนขวางอยู่หนึ่งอันไม่เป็นไรองุ่นมาใหม่ รวมใหม่อีกอันหนึ่งรวมใหม่อีกอันหนึ่งอันนี้ไปชนกัน ไปชนกัน ไปชนกัน นั่นแหละ ชนกัน โอเค กลิ้งไปนู่นเลย กลิ้งไปนู่นเลยครับ โอเคครับ ได้มาแล้วอันหนึ่ง ลูกท้อแล้วก็สับปะรดแล้วก็แตงโม ง่ายจริงๆ ง่ายเหลือเกิน มีแต้มด้วยซ้ายมือแอปเปิลมาแล้วก็รอส้ม ส้มองุ่นมาก่อน แล้วก็องุ่นไว้ตรงนี้องุ่นอีก สตรอเบอรี่อยู่ข้างล่าง โอ้ อัตโนมัติ ลงไปไม่ได้อีก ไม่เป็นไร วางไว้ตรงนี้องุ่นมา เฮ้ย มันชิดขอบแล้วเหรอ อ๋อ ชิดขอบแล้ว ได้แค่ตรงนี้ องุ่นมาไหม โอ้ใกล้แล้วอีกนิดเดียว จะเป็นสับปะรด สับปะรด2ลูกก็เป็นแตงโม หัวใจคือใช้ผลไม้ผลเดียวกันรวมกัน ให้กลายเป็นผลที่อยู่ถัดไป นี่คือหัวใจของเกมนี้ แต่เขาบอกว่าห้ามรวมแตงโม เพราะว่าอะไรทำไมถึงห้ามรวม ถ้าเราอยากรวมทำไมเราจะรวมไม่ได้ ในเมื่อมันรวมง่าย ใครๆก็อยากรวมแตงโมน่าแอปเปิลแอปเปิลสับปะรดมาแล้วขาดอีกแค่หนึ่งครับผม โอ้ยมันง่ายมากเลยอะทำไมมันง่ายจัง เป็นเพราะอะไรเนี่ย spawn แบบผลที่ใกล้เคียงมาหรือเปล่ามันก็เลยง่าย ง่ายมาก เนี่ยใกล้แล้วฮะองุ่นกับองุ่นไป แล้วก็สตรอเบอรี่ตรงนี้ไป ตรงนี้ สตรอเบอรี่ตรงนี้ ครับ แล้วก็อันนี้ อยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่างใกล้ละ อันนี้กับอันนี้แอปเปิลองุ่น สตรอเบอรี่ อันนี้ ด้านนี้ ต้องให้ไปอยู่ใกล้ๆกันนะอันนี้กับอันนี้ แล้วก็องุ่นอยู่ตรงนู้น มาตรงนี้ มาตรงนี้ ไปตรงนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้โอ้ โอ้ โห ขนลุกจริงครับ กำลังเพลินๆครับผม เขาบอกว่าห้ามรวมแตงโมแต่ทุกอย่างคือแตงโมนี่คือแตงโมกับแตงโม โอ้โห ห้ามรวมแตงโม มันยังไม่ถึงแตงโมเลยนะเมื่อกี้แต่ทำไมเป็นแตงโมไปแล้วและเป็นแตงโมที่มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมที่จะให้ ผ่ามากินได้ นี่คือแตงโมสุดอร่อย อ๋อคือต้องขนาดเดียวกันใช่ไหมถึงจะรวมกันได้แล้วถ้าเกิดแตงโมรวมกับแตงโมจะกลายเป็นแตงโมอะไร ทำไมมันดูน่ากลัวขึ้นน่ากลัวขึ้น มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่กินได้ไม่อั้น แตงโมนั้นคือแตงโมพันธุ์อะไร ผมกลัวจะโผล่ขึ้นมาอีกรอบนึง <laughs> มาเลยมาเลยมาเลยไม่เป็นไรเรารู้แล้วว่าจะเป็นการ jump scare ด้วยแตงโมนะฮะ เราก็อย่าไปกลัวแตงโมทำไมเราต้องกลัวแตงโมในเมื่อแตงโมคือแตงโมที่มีขนาดไม่เท่ากัน การรวมแตงโมนั้นคือการใช้แตงโมที่มีขนาดเท่ากันรวมเป็นแตงโมเป็นแตงโม แล้วก็เอาแตงโมมารวมกับแตงโมตรงนี้ให้เป็นแตงโมตรงนี้แล้วก็อันนี้กับตรงนี้ไม่มีครับผมเป็นอันนี้แล้วก็แตงโมอันนี้แล้วก็แตงโมอันนู้นไม่ได้ แตงโมอันนี้ต้องดูขนาดให้ดี แตงโมตรงนี้ มันเริ่มจะเต็มแล้วแตงโมอันนี้อันนั้น อันนี้คนละไซส์กัน อันไหนไม่มีเลยอันนี้ อันนี้ อ๋อติดโอ้ไม่ แตงโมกำลังจะ เต็ม เดี๋ยวมี jump scare มาอีกแน่ๆเตรียมตัวเลย <laughs> อันนี้ขนาดไหนเนี่ย เอ๊ะไม่มีเลยอยู่ข้างล่าง อันนี้กับอันนี้ได้ หน้าแตงโมหลอนมาก อ่ะฮะ อันนี้กับอันนี้ไหมไม่ใช่ อันนี้กับอันนี้ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ มันเริ่มกะไม่ค่อยถูกขนาดใกล้เคียงกัน อือฮึ อือฮึ โอ้โห อันนี้กับอันนี้ไป อันนี้ ที่จะไม่พอแล้วเนี่ยแตงโม สองอันนี้รวมกันได้เลยไหม สองอันนี้รวมกันได้ไหมไปอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้กับอันนี้ มันจะเต็มแล้ว มันจะเต็มแล้ว โอ้ยคนละไซส์กันอีก อันนี้กับอันนี้ โอ้ game over ด้วยเหรอ นึกว่าจะมี jump scare มาอีกอะไรเนี่ยเอามาอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าเทไปเลยครับเทไปเลยเดี๋ยวก็รวมเป็นแตงโมอยู่ดีเพราะว่านี่คือเกมรวมแตงโมที่เป็นแตงโม ให้เป็นแตงโมแล้วก็จะเป็นแตงโมเรากดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปคิดเยอะมันลงมาเดี๋ยวมันก็ไปรวมเองแต่เมื่อกี้คือยังไม่ได้เป็นแตงโมเลยนะเพราะว่าสับปะรดยังไม่ได้รวมหรือว่ารวมแล้วไม่รู้ แต่มันคือมันยังเป็นอะไรที่ไม่ใช่แตงโมอยู่แล้วมันก็มีเสียง มามีเสียงกรีดกราดมา ทั้งที่เราแบบเตรียมตัวรอรวมแตงโมอยู่หรือว่าเป็นเวลานับเวลาไหม เวลาคือผ่านไปถึงจุดนึงปุ๊บก็จะกลายเป็น เสียงกรี๊ดที่กลายเป็นแตงโม กดไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดเยอะกดไปเถอะเดี๋ยวก็รวมเอง นั่นแหละ นานไง ใครเดินเตะโต๊ะ กรีดอะไรนักหนา กรีดทำไม รวมไปอันนี้กับอันนี้ อันนี้ ไปข้างล่างเลยไปข้างล่างเลยนั่นแหละ อันนี้กับตรงนี้ไป ลูกเล็กไม่น่ามาเลยลูกเล็ก ลูกเล็กรวมกับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ได้ อันนี้ มาสองลูกใช่ไหมสองลูก โอ้คนละไซส์กันมันดูยากแฮะ นี่อยู่ข้างล่างอันนี้กับอันนี้ได้ แล้วก็อันนี้อยู่ข้างล่างตรงนี้ ซึ่งอันนี้กับอันนี้ก็ไม่ได้ ต้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วข้างล่างมาอยู่ตรงนี้ อันนี้กับอันนี้ได้ แต่อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องไปอยู่ตรงนู้น นะแล้วก็อันนี้กับอันนี้ได้ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้กับอันนี้ได้ แตงโมกับแตงโมแล้วก็แตงโมนะฮะตอนนี้ แตงโมรวมกันไป อันนี้กับอันนี้ อันนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อันนี้ตรงนี้ แตงโมกับแตงโม แตงโมแล้วก็แตงโมแล้วก็แตงโม แล้วก็แตงโมอันนี้ไซส์เดียวกันไหม ใช่ไหม ไม่ใช่เล็กกว่า <laughs> ต้องกะให้ดีดูสายตาให้ดีนี่กับนี้ได้ถูกต้องแตงโมแตงโมแตงโมแล้วก็แตงโม อันนี้ตรงนี้ อันนี้กับอันนี้ใช่ แล้วก็อันนี้ กับอันนี้ อันนี้กับตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ ขออันนี้อีกลูกหนึ่งก็จะเป็นลูกใหญ่ อันนี้กับอันนี้ไหมไม่ใช่กับอันนี้ถูกต้อง กับอันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้วางไว้ตรงนี้ จะข้ามไปไหนเนี่ยอันนี้กับอันนี้ แล้วก็มาใหม่อีกแล้วโอ้ เอาขนาดใกล้เคียงกันมาหน่อย ขนาดเดียวกันนะอันนี้กับอันนี้ไป อันนี้ตรงนี้ ส่วนอันนี้คือตรงนี้ นั่นแหละ แล้วอันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่เลยคืออันนี้เลย ลงไปข้างล่างอีกโอ้ อันนี้กับอันนี้สิแต่ว่าโดนบังอยู่ ได้ไหมไม่ได้ โดนขวางอีก อันนี้กับอันไหนอันนี้กับอันนี้โดนขวางอยู่ครับ วางตรงนี้แล้วกัน โอ้โดนบังหมดเลย อันนี้ โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะติด ติด ติดครับผมแล้วก็อันนี้ สองอันนี้ไปชนกันสิ นั่นแหละ โอ้มันมีแต่แตงโมกับแตงโมแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับแตงโม อยู่ใกล้ๆกับแตงโมกับแตงโมแล้วก็ไปรวมกับแตงโมตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็แตงโมข้างล่างมันไม่มีพื้นที่แล้ว อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ แตงโมกับแตงโมกับแตงโมนะครับเป็นแตงโมที่ลูกใหญ่ขึ้น จะมีอะไรอีกไหม อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ แตงโม แตงโม อันลูกเล็กลูกเล็กเอาไว้ตรงนี้ อันนี้ลูกนี้ โอ้โหเบียดเบียดเบียด เบียด โอ้ยไม่น่าวางขวางเลยเอาแต่คนละไซส์กันอยู่ดี นี้อันนี้ อันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็ โอ้เริ่มเต็มอีกแล้วอ่ะ อือฮึ เอา มันยังเหลือพื้นที่ให้ลงมาอีกแล้วโอ้แต่ผมว่าผมได้ลูกใหญ่แล้วนะนี่ เห็นไหม